คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดิน แปลงสวยๆนะครับอยู่บนเนินวิวภูเขาทั้งสองด้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านดอนเกตตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดิน แปลงสวยๆนะครับอยู่บนเนินวิวภูเขาทั้งสองด้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านดอนเกตตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับแปลงนี้จะอยู่เป็นเขตติดต่อนะครับระหว่างอำเภอโชคชัยไปยังอำเภอคอนบุรีนะครับอยู่ค่อนมาทางอำเภอคอนบุรีนะครับห่างจากตัวอำเภอคอนบุรีมาประมาณ 14 กิโลเมตรนะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอโชคชัยนะครับมาประมาณ 18 กิโลเมตรนะครับ ที่สำคัญนะครับมีวิวภูเขานะครับทั้ง ด้านข้างและด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเห็นวิวภูเขาสวยๆนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับสามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับ ชาวบ้านบริเวณนี้จะเจาะน้ำบาดาลนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับใกล้ๆกันนะครับประมาณ100 เมตรก็จะมี คลองส่งน้ำนะครับของชลประทานนะครับเส้นใหญ่นะครับอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ100 เมตรนะครับอยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเรานะครับเอกสารสิทธิ์แปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่8ไร่2งานนะครับ37 ตารางวา เป็นที่ดินแปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินได้ไถพรวนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในโฉนดที่ดินเนี่ยจะระบุไว้ว่าอยู่ติดถนนสาธารณะ2ด้านนะครับคือทางด้านทิศเหนือนะครับจะเป็นถนนลูกรังหน้ากว้าง 160 เมตรแล้วก็ทางด้านทิศตะวันออกบริเวณนี้นะครับจะเป็นถนนสาธารณะนะครับปรากฏในโฉนดที่ดินชัดเจนนะครับมีความยาวติดถนนทางด้านทิศตะวันออก 140 เมตรของเราจะเป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 209 เมตรนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับ ฝั่งด้านหน้าของเราจะมีบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับมาสร้างบ้านนะครับทำไร่นาสวนผสมนะครับด้านหลังบ้านจะเป็นไร่มันด้านหน้าจะเป็น นาข้าวนะครับปัจจุบันทำเป็นข้าวหอมมะลิอยู่นะครับของเราจะเป็นที่ไร่นะครับ สวยๆเลยนะครับอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้านะครับ ด้านหน้านะครับบริเวณถนนจะเป็น เสาไฟฟ้าแรงต่ำนะครับขยายเขตไฟฟ้าเข้ามา ไว้แล้วนะครับอยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปไม่เกิน100 เมตรนะครับสำหรับด้านนี้นะครับก็จะมี ของชาวบ้านนะครับมา สูบน้ำนะครับทำการเกษตรปลูกผักนะครับ ระบบสปริงเกอร์นะครับเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับบริเวณนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งห่างจากถนน4เลน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข224นะครับเส้น โชคชัยคอนบุรี 1.8 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับห่างจากตัวหมู่บ้าน ประมาณไม่เกิน1กิโลเมตรนะครับด้านนู้นนะครับจะเป็นบ้านดอนเกตนะครับ ลักษณะของดินนะครับเดี๋ยวตากล้องมาดูใกล้ๆเนาะดินจะเป็นดินร่วนนะครับดินร่วนแบบนี้เลยนะฮะสีแดงๆ เหมาะสำหรับที่จะมาทำเป็น สวนผลไม้นะครับมาสร้างบ้านทำสวนผลไม้ผสมได้นะครับหรือจะให้ชาวบ้าน เช่าทำการเกษตรก็ได้นะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับก็จะเป็นที่ไร่ทั้งหมดเลยนะครับไร่มัน ไร่ข้าวโพดนะครับปลูกได้นะครับพืชผักสวนครัวต่างๆสวนผลไม้ปลูกได้นะครับ สำหรับผลไม้นะครับที่แนะนำให้ปลูกพื้นที่บริเวณนี้สามารถ ที่จะปลูกทุเรียนได้ด้วยนะครับปลูกเงาะปลูกทุเรียนมังคุดนะครับปลูกได้นะครับดูจากโครงสร้างของดินแล้วนะครับแล้วก็ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงก็จะมีทำเป็นสวนผลไม้บางส่วนนะครับเนื่องจากอยู่ใกล้ๆกับ วิวเขานะครับใกล้ๆกับภูเขานะครับมองเห็นภูเขาได้ทั้งสองด้านนะครับคือทางด้าน ทิศใต้นะครับและก็ทิศตะวันออกนะครับถนนนะครับถนนด้านหน้าบริเวณนี้จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับเป็นถนน สาธารณะนะครับกว้างประมาณ5 เมตรนะครับด้านนู้นนะครับถัดจากแปลงของเราไปนะครับเดี๋ยวตากล้องเดินไปด้านหน้าเนาะ จะมีบ่อบาดาลนะครับบ่อบาดาลซึ่งทางเจ้าของสวนเนี่ยได้ เจาะน้ำบาดาลนะครับขึ้นมาใช้ทำการเกษตรนะครับ ปลูกพืชผักนะครับ รสข้าวโพดนะครับเป็นข้าวโพดหวานนะครับ เดิมทีแปลงนี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเดิมทีจะเป็นไร่ยูคาลิปตัสนะครับปัจจุบันทางเจ้าของที่ดินได้รื้อตอยูคาลิปตัส แล้วก็เคลียร์พื้นที่นะครับไถดะไถแปลนะครับจะเห็นลักษณะของที่ดินสวยๆแบบนี้เลยนะครับปีที่แล้วนี่จะดูรกเนื่องจาก ตอยูคาลิปตัสเนี่ย ค่อนข้างรกเลยนะครับปัจจุบัน ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของราคานะครับแปลงนี้เจ้าของยังขายราคาเดิมอยู่นะครับไร่ละ 300,000 บาทนะครับเนื้อที่8ไร่2งาน37 ตารางวาติดถนนสาธารณะ2ด้านนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหน้าทางทิศเหนือ จะเป็นถนนสาธารณะนะครับหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่160 เมตรทางด้านทิศตะวันออกนะครับ140 เมตรเป็นถนนสาธารณะใครที่สนใจแปลงนี้นะครับสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามานะครับ ขอดูโฉนดที่ดินนะครับขอรายละเอียดที่ดินได้นะครับทาง LINE แอดนะครับ @pakin999 นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเจาะบ่อบาดาลของแปลงที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับที่ดินของเราเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับ ด้านหน้านะครับที่เห็นเป็นต้นไม้เยอะๆนะครับจะเป็น ที่สาธารณะนะครับเป็น ป่าชุมชนนะครับ ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับแปลงนี้อยู่ใกล้กับถนน4เลนนะครับหมายเลข224เส้นเชื่อมระหว่างอำเภอโชคชัยไปยัง อำเภอคอนบุรีนะครับ นี่นะฮะเป็นแปลงโล่งๆแบบนี้เลยนะครับอยู่สูงเป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง209 เมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูแปลงฝั่งตรงกันข้ามกัน จะเป็น บ่อบาดาลลักษณะแบบนี้นะครับใช้ปั๊มน้ำ submerse นะครับ เป็นบ่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง4นิ้วนะครับ สูบน้ำบาดาลใช้ปั๊ม submerse นะครับสูบขึ้นมาพักไว้ที่บนถังนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำลงมานะครับใช้หมุนเวียนทำการเกษตรได้นะครับมีน้ำจืดนะครับใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ลักษณะบริเวณนี้นะครับของเรา จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับทางด้านทิศ ตะวันตกนะครับตะวันตกก็จะอยู่ติดกับแนว ป่าชุมชนแบบนี้เลยนะครับเป็นที่ดินแปลงค่อนข้างสวยนะครับติดถนนสองด้านนะครับราคาไร่ละ 300,000 บาทแค่นั้นเองนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชมา50 กิโลเมตรนะครับห่างจากตัวอำเภอโชคชัย18 กิโลเมตร ไปจับจ่ายใช้สอยที่ใกล้ที่สุดจะเป็น คอนบุรีนะครับห่างจากโรงพยาบาลคอนบุรีตลาดคอนบุรีประมาณ14 กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินของเราได้สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ